สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว GreatBiker ครับผมกลับเข้าสู่รายการ GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
ก่อนอื่นก็ผมต้องขอบคุณ จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการเป็นทางการครับผม
แล้วก็ล่าสุดนะครับทาง จี พี เอ็กซ์ ก็มีกิจกรรมดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆที่สนใจในเรื่องของงาน
ใช่แล้ว อืม
Creative การดีไซน์นะฮะ
อือหือ
กับ จี พี เอ็กซ์ Idea Challenge Volume สอง
ครับผม
หรือว่า Volume สอง นั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว
เพื่อเฟ้นหาไอเดียการออกแบบโดรนนะ
อ่า
คราวนี้จะมาภายในแนวคิดว่า Sport Urban นะครับ
อันนี้มีกรอบไอเดียให้เลย
อ่ามีมีเขาเรียกว่าเป็นเป็น guideline ให้นะครับว่าต้องการมาในแนวนี้
อ่า ครับผม
ซึ่งก็จะเป็นการนำเอาอ่าภาพรถจักรยานยนต์ของ จี พี เอ็กซ์ Drone รุ่นล่าสุดที่เป็น สี่ วาล์วเนี่ยนะครับ
อ่า ใช่
อ่ามาตกแต่งนะฮะ คือตกแต่งผ่านทางโปรแกรมกราฟิกในคอมพิวเตอร์
อืม อ่า ใครถนัดอะไรก็ใช้ไป Photoshop Paint อะไรแล้วแต่
อ่าหรือว่า อ่าแล้วแต่นะฮะ หรือบางคนจะใช้โปรแกรมอย่างของใน
อืม
iPad อย่างในสมาร์ทโฟนก็ใช้ได้
อ่า สเก็ตอง SketchUp อะไรก็แล้วแต่
อ่านะครับ แต่ว่าต้องเป็น
อืม
จี พี เอ็กซ์ Drone ตัวใหม่เนี่ยนะครับ สี่วาล์ว
อืม ครับผม
ซึ่งสามารถส่งผลงานนะครับเข้าร่วมประกวดได้ตั้งแต่วันนี้นะฮะ
อืม
จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปีนี้นะครับ
ครับ
เวลาเที่ยงคืน
ครับผม
เพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี พี เอ็กซ์ ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ
ครับผม
slash จี พี เอ็กซ์
อืม
ขีด idea ขีด challenge นะครับ
ครับผม
สองนะฮะ ซึ่งเราจะขึ้น
อ่า
ยู อาร์ แอล ไว้ด้านล่างนี้แล้วนะครับ
ครับผม
ก็ไปโชว์ฝีมือกันให้เต็มที่นะครับงานนี้นะครับบอกเลยว่ารางวัลแต่ละอย่างไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน
ใช่แล้ว อ่า โอเค เรากลับมาสู่เรื่องราวที่จะพูดคุยกันวันนี้ครับ เป็นเรื่องราวของการแข่งขันมอเตอร์ไซค์
ครับ อ่า
ที่ดูเหมือนว่าจะอันตรายที่สุดในโลกครับผม
อ่า ใช่หรือไม่นะฮะไปไปวัดกันดูไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ
อืม อ่า ครับ ไปลงแข่งกันดู <laughs> นะ
เฮ้ย <laughs> พูดเหมือนง่าย ปกติแล้วนะครับ
ครับผม
แฟนๆมอเตอร์ไซค์หรือว่าคนที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์เนี่ยแน่นอนจะต้องรู้จัก
จ้ะ
สอง รายการ major หลักนะครับ
ครับผม
อย่าง World Superbike นะครับ แล้วก็ MotoGP นะฮะ
อืม ใช่
ที่ถือว่าเป็นสองรายการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ทางเรียบ
อืม
ที่ดีที่สุดในโลก สอง รายการ
ผมเรียกว่าเป็นรายการเมเจอร์ดีกว่า
ก็เป็น major คือคือคำว่าดีที่สุดในโลกนี่ก็หมายถึงว่าอ่ามีมีความ
เออ
mass ในตัว
อืม
มีความนิยมแพร่หลาย
คือ คือจริงๆมันมี มันมีรายการแข่งอย่างอื่นด้วยนะ อย่างเช่นแบบที่อเมริกาก็จะมี
อืม
Moto America
ใช่ครับ
มีเอ เอ็ม เอ อ่า
อ่า แต่ว่าพูดถึงว่าเป็นระดับ global ที่มีการแข่งขันในหลาย
อ่า
ๆ ทวีปในโลกนี้นะฮะ
อ่าในใช้สนามแบบหลายๆประเทศอ่ะอืม
อ่า นะครับ อย่าง World Superbike เนี่ยก็แน่นอนเป็นรถ อ่า production
Production
ที่ที่ทำออกมาวางขายจริงๆ เอามาแข่งกันนะครับ
ครับผม อืม
ส่วน MotoGP ก็เปรียบได้เหมือนกับ Formula วัน ที่เป็นรถ
อ่า
อ่า ที่
กด
custom modify ทุกอย่างเนี่ยมาเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะ
สร้างขึ้นเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะ
อ่าจะจะไม่มีกระจกมองหลังไม่มีไฟไม่มีนู่นนี่นั่นอะไรที่มันควรจะมีบนถนนปกตินะฮะ
อืม อา คือเมื่อก่อนเขาเคยมีนะ รถติดไฟ
อ่า
MotoGP ตอนแข่งที่กาตาร์ Night Race แรก
มันมืดไง
ๆ ก็จะมีไฟอยู่นะ
แต่ไม่ work ไง
ไม่ work เขาก็เลยเอาออกเสียนะครับ
ไฟสนามก็พอแล้วนะฮะ
พอแล้วนะครับ
อ่ะแต่ตอนนี้ให้ลืมสองรายการนี้ไปก่อนเพราะว่าเราจะมาพูดถึงอีกแปดรายการ
อา ครับผม
ที่พูดถึงรายละเอียดตรงนี้แล้วเนี่ยอาจจะมองเลยว่า
อืม
World Sup กับ MotoGP เนี่ยดูปลอดภัยไปเลยนะฮะ
<chuckles> อานะประมาณนั้นนะครับ
อ่ะมาดูที่รายการแรกนะฮะ
อา
เริ่มที่ตัวพ่อของความหฤโหดก่อนเลยครับ
ครับผม
Isle of Man ที ที นะฮะหรือว่าเรียกสั้นๆว่า
ครับผม
Isle of Man
อืม
อันเนี้ยเชื่อว่าถึงมันจะไม่แมสมากแต่แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตหรือว่า
อืม
biker ชาวไทยเนี่ยส่วนมากน่าจะรู้จักกันนะครับ
อืม แล้วก็คนหลายคนอยากจะเข้าไปอยู่ในบรรยากาศอย่างนั้นด้วย
นี่ไปแข่งหรือไปดูอะ
นะ ไปดู ไปดูเฉย ๆ ไง
ผมไปดูก็เสียวแล้ว
ไปดูก็เสียวแล้ว เพราะว่ายืนอยู่แล้วก็
บอกเรารายการนี้
คือการยืนแต่ละจุดอะ มันไม่เห็นทั้งสนามนะ
อ่า
มันเห็นแค่รถผ่านแบบความเร็ว สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฟู่
แค่นั้นเองเพราะว่าเพราะว่า
ฟู่ แค่นั้นเอง แต่ฟิน
เพราะว่าอันเนี้ยบอกเลยว่ามันเป็นการเหมือนกับปิดเกาะนะฮะ
อา
เกาะเกาะอ่า Isle of Man เนี่ยนะฮะใน
อืม เป็น Road Racing อะ
อ่าแข่งแข่งในถนนจริงๆที่มันอยู่ใช้สัญจรกันปกติเนี่ย
อืม อืม ครับ
ในเมืองนะครับ
อืม
รายการนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในรายการคลาสสิกนะครับเพราะว่าจัดกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ
อืม โอ้โฮ นานอะ
นานก็
เว้นไปสัก สองสาม ครั้งเองนะ ตั้งแต่สงครามโลกนะแล้วก็เพิ่งมาเว้นกันตอนทีโควิดนี่แหละ
อ่า อืม ใช่ฮะ
แล้วก็มีตอนก่อนหน้านั้นจะมีเรื่องโรคมือปากเท้า
อืมอะไรอย่างนั้น
อ่าที่ระบาดในอังกฤษนะ ก็เลยต้องยกเลิกกัน
นะครับซึ่งระยะทางนะครับก็อยู่ประมาณอ่า
อืม
ห้าสิบเก้าจุดห้า กิโลเมตร หกสิบ กิโลเมตรประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้นะฮะมันก็เลยเป็นเหตุที่ว่ามันจะต้องเส้นทางเนี่ยลัดเลาะผ่านบ้านคน
อืม ใช่
ผ่านทุ่งหญ้า
ทุ่งเลี้ยงสัตว์อา
อะไรอย่างนี้ผ่านสะพาน
อืม
ซึ่งสภาพแวดล้อมรอบด้านเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่มัน safety ในการปลอดภัยเลย
มันมันคืออุปสรรคล้วนๆนะ
อืม
มันบางทีแบบจะเจอถนน
อ่า
ฟุตบาท แล้วก็กำแพงหินเลย
อ่า
มัน <chuckles>
ยังดีไม่มีสัตว์วิ่งตัดหน้าอะไรอย่างนั้นเขายังเคลียร์ตรงนี้ให้นะแต่ว่า
อาใช่ เคลียร์ ก็ยังเคลียร์ได้ครับผม
มันก็นั่นแหละครับพูดง่ายๆว่ามันไม่ได้ถูกสร้างมาสำหรับรองรับการสนามแข่งบางโค้งไม่ได้รับในการที่จะเข้าโค้ง
อืม
high speed อะไรเท่าไหร่เลยนะฮะ
ใช่
ด้วยปัจจัยต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยมันทำให้รายการแข่งขันนี้นะครับฆ่าชีวิตนักแข่งไปนะฮะถึงสองร้อยหกสิบคนแล้ว
อืม อืม ใช่
รวมผู้ชมด้วย
อา มีผู้ชมเคยโดนอุบัติเหตุด้วยนะ แบบรถอุบัติเหตุเกิดขึ้นในสนาม
อ่า
แล้วรถมันกระเด็นกระดอนไปโดนคนที่ ด ยืนดูอยู่ อย่างเงี้ย
ใช่ฮะก็เป็นไปได้ทำให้มีตัวเลขนะครับตรงนี้เนี่ย
อืม อือฮึ
เกิดขึ้นรวมทั้งนักแข่งแล้วก็ผู้ชมเนี่ยกว่าสองร้อยหกสิบคนนะครับ
อืม ใช่
ซึ่งบอกเลยว่าถึงมันจะอันตรายขนาดนี้เนี่ยแต่ความนิยมมันไม่เคย
อืม ลดเลย
ลดน้อยลงไปเลย มีแต่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
นักแข่งก็มีหลายคนอยากจะมาสักครั้งเหมือนเป็นเกียรติประวัติอะ
โอ้โฮ อืม
ว่าแบบครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายเนี่ยอยากจะมาร่วมแข่ง
ขึ้นชื่อที่สุดนี่ต้องเป็นตระกูล Dunlop
อ๋ออันนี้เป็นเป็นเรียกว่าเป็นขาประจำของรายการนี้นะครับ
อา ขาประจำ เพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นปู่ รุ่นพ่อ
อืม
รุ่นหลาน
อืม
คว้าแชมป์มาทุกรุ่นเลยนะ
อ่า ก็เป็นชาวไอร์แลนด์ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเกาะนี้นะฮะ
อืมไม่ใกล้ ๆใช่
อยู่ใกล้ๆนี้
ใช่
ซึ่งจริงๆเกาะนี้อยู่ใกล้ๆเกาะอังกฤษนะฮะ
ใช่ครับ
ไอร์แลนด์ก็เป็นหนึ่งในสหราชอาณาจักรนะ อยู่ในที่เดียวกันนะครับ
ใช่ ครับผม
ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่ายิ่งโหดยิ่งเสี่ยงเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่ง
อืม
hardcore ยิ่งสะใจคนดูมากขึ้นเท่านั้นอ่ะ
อา ใช่
มาต่อที่รายการที่สองนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นยืนหนึ่งของรถวิบาก อ่า แบบแรลลี่แล้วกันนะฮะเรียกอย่างนี้แล้วกัน
ผมเรียกว่าเป็นรถแบบ Cross Country ดีกว่า
เออ อย่างมันก็เรียกได้หลายอย่างนะ แต่จริงๆตามชื่อเลยก็คือ
อืม
Dakar Rally นะฮะก็เป็นรถแรลลี่นั่นเอง
อืม ครับผม
ซึ่ง Dakar Rally นี่นะครับ เป็น เป็นรายการที่ อ่า จัดขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับก็ถือว่าพอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับ
ใช่ คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาเริ่มต้นจากการเป็น
อืม
ใช้ชื่อว่า ปารีส-ดาการ์
ปารีส ดาการ์ อ่า
ใช่ คือจุดเริ่มต้นอยู่ที่ปารีส แล้วไปจบที่ทวีปแอฟริกา
ครับผม อ่า นะครับ
อา
แต่ว่าตอนหลังก็เรียกให้ อ่า ดู ดูมีความเป็น global มากขึ้น ก็ไม่ต้องเจาะจงว่าเป็นปารีสหรืออะไรแล้ว
ใช่ ใช่
ก็เป็นดาการ์แรลลี่ไปเลยนะครับ
แล้วก็เขาก็เปลี่ยนพื้นที่ด้วยไงพื้นที่จาก
อืม
จากเดิมที่ขี่จาก อ่า ฝรั่งเศส ใช่ไหมเข้ามาที่แอฟริกาใต้
ครับ
ผ่านซูดาน
อืม
ผ่านนั่นผ่านนี่ไปเขาก็เปลี่ยนสถานที่ไปเป็นอเมริกาใต้บ้าง
อืม อ่าเอเชียว่าก็มี
เป็นบางพื้นที่เอเชียอ่า อย่างปีที่แล้วก็เป็นที่เอเชียที่อาซาอุ เงี้ยอืม
อ่าคือที่ไหนก็ได้ที่มันมีทะเลทราย
ประมาณนั้นแหละ
ไม่แน่อาจจะเห็นที่มุยเน่เวียดนามสักวันหนึ่งก็ได้นะครับ
เวียดนามเออ ครับผม
ซึ่งแน่นอนครับ คนที่มาแข่งรายการนี้ต้องต้องเซียนออฟโรดอยู่แล้วนะฮะ
ใช่
แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ จะต้องในเรื่องของการดูแผนที่นะฮะ
ใช่
การบำรุงรักษาซ่อมรถ บางทีมันต้องทำด้วยตัวเองอ่ะ
อืม ใช่
คือคือคุณขี่ไปในสภาพที่มันไม่ได้แบบเหมือน MotoGP ที่แบบรถมีปัญหาก็เข้า
อืม
pit อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มีทีมช่างมีอะไรเนี่ย
คือ คือจริง ๆ บาง บางทีมอะเขาจะมีรถ
อ่า
service
ก็มี
ก็มี แต่ว่าถ้าเกิดจะเข้าใกล้มากไม่ได้
อ่า
เพราะจะไปรบกวนนักแข่งไง
ใช่เขาต้องมีระยะของเขาอยู่นะครับ
อืมใช่ แล้วพอมีปัญหาปุ๊บ เขาก็ต้องมีการวิทยุสื่อสารเพื่อจะเอาอะไหล่มา
อืม ใช่ครับ
แล้วคนขี่จะมา มายืนเต๊ะจุ๊ยดูดน้ำคลายร้อนไม่ได้นะ ต้องช่วยเขานะ
ต้องช่วยครับ แล้วก็ที่ที่สำคัญเลยก็คือการที่สนามเนี่ย
เพื่อ อืม
เริ่มเริ่มจะมีการเปลี่ยน location ในการแข่งเนี่ยทำให้หลาย
ใช่
ๆ คนที่แข่งเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกของจุดนั้น
อืม อา ใช่
มันไม่เหมือนกับในสนาม circuit ทั่วไปที่เราสามารถซ้อมจนจำโค้งจำอะไรได้หมด
เออ
แต่อันนี้มันเป็นการมาราธอนนะฮะวิ่งระยะไกลก็คือไม่ค่อยจะมีโอกาสแบบซ้อมจากจุดเริ่มต้นถึงเส้นชัยอะไรอย่างนั้นหรอกฮะ
ใช่ อืม อืม ต่อให้วิ่งพื้นที่เดียวกันนะแต่คนละปีอะ
อืม
ผมเชื่อว่าไม่วิ่งทับลายเดิมแน่นอนอะ
อ่าใช่สภาพแวดล้อมก็เปลี่ยนไปจากเดิมนะฮะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของรายการนี้อย่างหนึ่งนะครับ
ครับผม
อ่าต่อครับ อีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ก็คือ
จ้ะ
Pikes Peak International Hill Climb นั่นเองนะฮะ
อันนี้เปลี่ยนรูปแบบนิดหนึ่ง เป็นการขับขี่แบบขึ้นเขา
อืม อ่า
อืม
เป็นเป็นอารมณ์ประมาณว่าไม่ไม่ใช่ทางเรียบๆทั่วไปละ
อืม
คือขึ้นเขาแบบจริงจังเลยเพราะชื่อก็บอกว่า
ใช่
Hill Climb นะครับคือไต่ขึ้นภูเขาไป
อืม คือมันมีทั้งทางดำ
อ่า
ทางหินลอย ทางกรวด
ครับ
ปน ๆ กันไปบนเส้นทางอืม
อ่าซึ่งรายการนี้นะครับแข่งขันที่โคโลราโดสปริงในอเมริกานะครับ
ครับผม
ระยะทางเนี่ยยาวแค่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะแต่บอกเลยว่าไม่ไม่ง่าย
อืม ไม่ง่าย ไม่ง่าย
ไม่ง่ายนะครับ
รูปแบบการแข่งก็แตกต่างนะ เขาไม่ได้ปล่อยทีเดียวพร้อมกันหลาย
อืม
ๆคัน
โอ้อันตรายครับทำทำได้ยากนะ
เออเขาปล่อยแค่ทีละคัน
อ่าเรียกว่าเป็น
แล้วก็ใช้เวลา Time Attack เอา
เออเป็น time attack คือหาผู้ที่เวลาดีที่สุดนะครับจากจุดเริ่มต้นไปถึงเส้นชัยนั่นเองนะฮะ
ใช่ครับผม อืม ครับผม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อมีเหตุการณ์ที่เป็นข่าวใหญ่นะฮะ
ใช่
ในในในช่วงประมาณ สอง ปีก่อนนะครับ
ครับผม
ก็คือช่วงที่ก่อนจะเปิดตัวรถ Street Fighter วี โฟร์ นะฮะรถอ่าตัว
อืม Ducati
Ducati Sport Naked เนี่ยแหละ
อืม ครับ
นะครับ ตอนนั้นมีนักแข่งของทีมอย่างคารินดูนนะฮะที่ที่ใช้รถรุ่นเนี่ยเขาเข้ามาแข่งรายการนี้ด้วย
อืม คือเป็นรถ Prototype เลยนะ
อ่าคือก่อนเปิดตัวคือคือมันเป็นการเหมือนเป็นไฮไลท์ในงานด้วยที่ว่าเราจะได้เห็น
อืมอืม อา
prototype โชว์ตัวก่อนจะเปิด
ใช่
เพราะว่าก่อนนั้นน่ะมันจะมีตัว Panigale วี โฟร์ ใช่ไหมแล้วทุกคนก็ต้องเดาอยู่แล้วว่ามันจะมีตัว
ใช่
Street Fighter วี โฟร์ เนี่ยตามออกมา
เป็นคู่กัน เป็นคู่กัน
อ่าแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกในโลกเลยที่เรามีโอกาสจะได้เห็นนะฮะ prototype แต่น่าเสียดายมันเกิดเหตุการณ์น่าเศร้าขึ้นก็คือคารินดูนเนี่ยก็ใช้รถคันนี้แข่งไปแต่ว่าประสบอุบัติเหตุนะฮะก็เสียชีวิตในการแข่งขันรายการนี้ไปนะครับ
อืม อืม ก็ทำให้มีเหตุการณ์ต่อเนื่องนะ
อืม
คือจริง ๆ ถ้าเกิดปีนี้เขาไม่ยกเลิกเนี่ย เขาก็จะยกเลิกการแข่งด้วยมอเตอร์ไซค์ จะเหลือเพียงแค่รถยนต์
อืม
รถสี่ล้อ
อืม
รถ Sidecar เท่านั้น
ที่มันดูจะปลอดภัยกว่า
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่ะรายการต่อมาครับขยับมาใกล้ๆบ้านเรากันบ้างนะครับกับมาเก๊ากรังปรีนั่นเองนะฮะรายการเนี้ยบางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะฮะว่ามันมีการแข่งด้วยหรือเปล่านะฮะจริงๆก็คือ
อืม อา อันนี้ อืม ครับผม
มีนะครับซึ่งรายการมาเก๊ากรังปรีเนี่ยนะฮะ
อืม
ความยากมันอยู่ตรงไหนครับ
ความยากมันอยู่ที่สภาพถนน
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าการปิดเมืองแข่งเนี่ยพื้นที่ใน
อืม
track ในการแข่งขันน่ะ มันไม่ใช่ track สำหรับการแข่งขัน
อืมมัน
อย่าลืมว่า track สนามแข่งขันเนี่ย เขาจะมีความหนืดของยางมะตอยที่มากกว่าถนนทั่วไป
ครับ ครับ
คือ คือความฝืดระหว่างยางกับพื้นถนนเนี่ยมันมีมากกว่า
อืม
ทำให้การ อ่า เกาะของพื้นผิวยางเนี่ยเหมือนเกิดขึ้นมาก
อืม
แต่ลักษณะเดียวกันคือถ้าเป็นถนนทั่วไปเนี่ย ยางมะตอยมันน้อย
อืม
การเกาะก็น้อย
อารมณ์ก็คงประมาณ Isle of Man อะ
อาประมาณนั้นแหละอืม
ประมาณนั้นอะรวมไปถึงอุปสรรคต่างๆรอบๆด้านด้วยนะฮะ
ใช่แต่อันนี้คือมันไม่ใช่แบบไม่มีทุ่ง ไม่มีทุ่งหญ้า ไม่มีรั้วหนามนะ คือ
อ่า
ถนนฟุตบาท แล้วก็ผนังตึกเลย
ผนังตึกเลย <laughs> ก็คือคุณคุณอย่าไปพลาดแถวๆที่มันเป็นตึกแล้วกันนะ
<chuckles> ใช่ โคตรอันตรายอะบอกเลยนะ <chuckles>
นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการแข่งขันประเภทแบบนี้เนี่ยนะฮะนอกจากฝีมือได้แล้วใจต้องถึงด้วยใจต้องถึงด้วยนะครับ
อืม อืม ใจต้องถึงอืม ครับผม เพราะว่าไม่ได้วิ่งกัน หกสิบเจ็ดสิบ นะ บ้าเหรอรถแข่งมันวิ่งกันเออ
อ่าแข่งรถแข่งนะฮะก็เป็น road racing เนี่ยก็ก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับอ่ะต่อมาครับเปลี่ยน
เออ
feel กันบ้าง
อืม
The Ice Run นะครับ
อา
ทะเลสาบไบกอ
อืม
อันเนี้ย มันเป็นมอเตอร์ไซค์อยู่ใช่ไหมฮะ
เป็นมอเตอร์ไซค์แต่เป็นมอเตอร์ไซค์ sidecar
อ่าเพราะถือเป็น
อืม
sidecar นะครับ
คือจริงๆแล้วเขาเขาไม่อนุญาตให้เป็นรถสองล้อธรรมดาวิ่งนะเพราะว่ามันอันตราย
อืม อื
อืมอย่าลืมว่าเขาแข่งกันเนี่ยเขาไม่ได้แข่งที่ว่าใครถึงเส้นชัยก่อนกัน
ม ครับ อืม
เขาแข่งที่ความเร็วสูงสุด
อ่า เป็น speed run นะฮะ
อืม ใช่
ซึ่งอ่าทะเลสาบไบกอเนี่ยเป็นทะเลสาบที่ลึกที่สุดในโลกตั้งอยู่ที่อ่าไซบีเรียนะฮะ
ไซบีเรีย ครับผม
ซึ่งจะเป็นมันจะมีโซนที่แบบมีน้ำแข็งปกคลุมอยู่นะฮะตลอดอ่าทั้งปีเลยนะฮะ
อืม น้ำแข็งหนา อืม
ตรงเนี้ยมันก็เลยเหมาะกับการแข่ง ice run นะครับลองอธิบายรายละเอียดของอ่า
อืม
speed run นิดหนึ่งว่ามันเป็นรูปแบบยังไง
ก็คือเขาจะกำหนดระยะทางให้
ครับ
แล้วระหว่างทางเนี่ยคุณทำความเร็วไปเรื่อยๆถ้าความเร็วของคุณแตะสูงสุดที่ตรงไหนช่วงเวลาไหนก็คือเอาเวลาตรงนั้นแหละมาเป็นเวลาที่เร็วที่สุด
อ่า อืม แม้ว่าจะเสี้ยววิเดียวก็แล้วแต่
แล้วแต่ ต่อให้ระยะทางแค่คุณออกมาสิบเมตรแต่มันเร็วสุดนะช่วงเวลานั้นก็เอาเวลานั้นแหละ
อ๋อ ก็ ความอันตรายของมันก็คือนั่นแหละครับ พื้นผิวที่โอเคแหละมันเป็นน้ำแข็งหนาก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆขับขี่ไปเกิดมันเจอจุดที่มันเปราะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เปาะอืม
มันก็มีโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุได้
หรือ หรือกรณีที่บอกว่าล้ม
อ่า
ตัวหลุดออกจากรถอย่าลืมว่าน้ำแข็งมันมีความฝืดของพื้นที่น้อยกว่าพื้นถนนพื้นยางนะ
อืม อือฮึ ครับ
มันถลายไปไกลมากเลยนะ
ใช่ครับ ก็มีความเสี่ยงอยู่ดังนั้นแล้ว
เออ
ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ว่ามันต้องเป็น sidecar เนี่ยแหละนะฮะ
อืมใช่ครับผม
โอเค มารายการต่อมาครับ
ครับผม
อิมาตรากังปรีนะฮะ
อ่าอันนี้เถื่อนหน่อย
อันนี้เนี่ยเป็นรายการที่แข่งขันในเมืองอิมาตราประเทศฟินแลนด์นั่นเองนะครับ
ครับผม มันเป็นชายแดนระหว่างฟินแลนด์กับรัสเซีย
อ่าฮะ
อ่าแล้วมันเป็นการแบบขับขี่แบบ road racing ธรรมดาเหมือนกับ Isle of Man เหมือนกับมาเก๊าแต่เผอิญว่าไม่มีสิ่งกีดขวางเลย
อืม อืม อืม
มันคือเมืองล้วนๆเลยไม่มีแบบ barrier ไม่มีอะไรคุณจะขับผ่านสะพานผ่านอย่างที่เห็นในภาพเนี่ย
อันนี้อันนี้เถื่อนเถื่อนจัด
ผ่านแบบรางรถไฟอย่างเงี้ย
รางรถไฟ
โดยที่แบบไม่มีอะไรแบบปูพื้นที่แบบเป็นพื้นแบบพื้นเดียวกันไปเลยนะก็ยังผ่านรถไฟรางอย่างนั้นเลยอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อันนี้คือเถื่อนจริง
อันนี้อารมณ์เหมือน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 เราขี่ในชีวิตปกติของเราเลยแต่เราต้องแข่งทำความเร็วด้วยแต่อย่างน้อยเขาก็คือปิดถนนให้อยู่มั้ง
ๆเออประมาณนั้น ใช่ เป็นถนนเป็นถนนเป็นถนน
แค่แบบไม่มี barrier ไม่มี safety อะไรเท่าไหร่ก็ขี่ไปตามนั้น
ใช่ใช่เขาจะมีโซนให้โซนเป็นโซน service แล้วก็โซนโซนของ
อ่า
circuit ที่แบบใช้แข่งจริงๆ
อื
อ่าซึ่งมีการ
ม
test นะแต่ test ได้แค่ทีมละครั้ง
ครับ อืม
แล้วก็แข่งจริงเลย
โอ้โห
อย่างโหดนะ
ค่อนข้างจะโหดนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นรายการที่อาจจะไม่ได้ดังมากนะฮะ
ครับผม
แต่ว่ารับประกันความซาดิสแน่นอนนะครับ
อืม ใช่มันอยู่ในรายการหนึ่งของ World Racing อ่า World Road Racing นะ
อ๋อ เป็นหนึ่งในรายการตรงนี้ด้วย
หนึ่งในรายการของของอันนี้ด้วยนะครับซึ่งมันจะมีหลายๆประเทศเวียนกันจัดเป็นแบบเป็นโต้โผไป
อืม อื
นะ
ม
อืม
โอเคนะครับรายการต่อมานะฮะ
ครับ อืม
Horizon Road Race
อันนี้ก็คล้ายๆกัน
อ่า นี่ไปแข่งที่เช็กนะฮะ
อืม
ก็คือเมือง
อืมอ่ะ
Horizon นั่นเองนะครับ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในรายการของอ่าของ World Road Racing เหมือนกัน
อ๋อแต่ว่าก็เป็น
อืม
Road Racing ก็นั่นแหละฮะ ก็คือจะมีการตัดผ่านเมืองหมู่บ้านร้านค้ามี
อืม
ช่วงบางช่วงเป็นธรรมชาติบ้างอะไรบ้างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้คือเขามีสนามแข่งอยู่ในเกมด้วยนะ
เกมอะไรครับ
เกมไรท์ครับ
อ๋อเกมไรอืม
อ่า จะมีตั้งแต่ภาคสอง สาม สี่เนี่ยมี อืม
อืมนะครับแน่นอนครับความอันตรายนี่ก็คือใกล้เคียงกับอ่า
ใกล้เคียง
road racing รายการอื่นๆนะครับ
อืมแต่ความความซาดิสของนี่คือบางทีบางบางสนามบางพื้นที่ของสนามอะ
อืม อืม
มันไม่ใช่พื้นยางมะตอย
อืม
มันเป็นพื้นหิน
แล้วเอาเอารถแบบ racing เนี่ยนะ
เออ ไปวิ่งกัน
ยาง slick อย่างเงี้ยนะ
อ่า
ตายตายตาย
พื้นหินอัดอะพื้นอัดแน่นๆอย่างเงี้ยแล้วมันไปวิ่งกันอย่างเงี้ย
อ่า อืมทำไม่ได้นะ
ยังโหดนะ ครับผม
โอเค
อ่า
อ่ะแล้วก็ปิดท้ายที่รายการนี้ครับผม
อืม
Japanese Mini Bike Grand Prix
อันนี้เป็นรายการโหดมากครับ
โหดที่สุด โหดสุดใช่ไหม
เน้นเน้นปวดท้อง
โหดท้องอ่ะมันเป็นยังไงฮะรายการนี้
คือมันเป็นหนึ่งในรายการส่งเสริมการแข่งขันของ MotoGP ที่สนามโมเตกิ
อืม
ประเทศญี่ปุ่น
อ่า ครับผม
อืม คือมันเป็นการเอานักแข่ง MotoGP นั่นแหละ
อืม
มารวมตัวกันแล้วก็แข่งเหมือนจักรยานทรงทรงตัว balance อะ
อืม
มันจักรยานแบบที่ไม่มีขาปั่นของเด็กอะจักรยาน balance ตัว
เหมือนเหมือนอ่า Strider Bike อะไรอย่างนั้น
อ่าประมาณนั้นแหละ คือมาแข่งกันแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย
อ่า
ข้อดีของจักรยานตัวเนี้ยคือตัวลูกปืนของเพลาล้อมันอะมันจะฟรีกว่าปกติ
อ่า อ๋อ
คือถีบไปหน่อยปุ๊บมันก็ไปแบบไหลไปเลยอย่างเงี้ย
อ่ะ
อืม
ซึ่งก็เอานักแข่งจริงๆเนี่ย
นักแข่งจริง
มาขี่เลย
แต่งชุดเต็ม
ชุดเต็มด้วยนะ
ชุดเต็มทุกอย่างเต็มหมด แต่ มาแต่มาแข่งรถอย่างเงี้ย
racing suit มาพร้อม ดูในภาพก็น่าจะเห็นนะครับ
อ่า
ว่ามันจะฮาขนาดไหนคือ
ใช่
เหมือนเอาเท้าไถๆไปแล้วก็ปล่อยให้รถมันไหลไปแต่มันก็มีโค้งมีนู่นมีนี่อะไร
อืม ใช่ใช่ มีเขาใช้สนามโกคาร์ท
อ๋อสนามโกคาร์ทแล้วก็แข่งกันจริงจังด้วยนะมีมีผู้ชนะมี
อืม จริงจังจริงจังมีถ้วยมีอะไรมีเรียบร้อยเลย
โอ้โห
นะ
ความฮาก็คือไม่บ่อยครั้งนะที่เราจะได้เห็นนักแข่งระดับโลกแบบเนี้ยมาทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ อย่างปีที่แล้วนี่มาร์คมาร์เกซไม่ได้เข้าแข่งด้วยเพราะว่าบาดเจ็บ แล้วก็ไม่ได้มาไม่ได้แบบอ่ามาแข่งที่ญี่ปุ่นด้วยเนื่องจากโควิด
อ่า อ่า อ่าอ่า
ถ้าครั้งล่าสุดกลับไปก็ต้องตรงปีสิบเก้า
อ่า
สิบเก้าก็ก็ตัวเองก็ไม่ได้มาแข่งเหมือนกันสละสิทธิ์ไปนะ
อืมแต่ก็คนอื่นก็ยังมากันเต็ม
มามากันอยู่ครับผม
มากันอยู่นะฮะครับผมก็สุดท้ายนี้เรียกได้ว่าแบบเอามาแบบกระชากอารมณ์นิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ
อ่า
ใครมันแบบดูหักมุมนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับผม
ทั้งหมดนี้ก็เป็นรายการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่ขึ้นชื่อว่าโหดนะฮะ
อืม อืม
บางรายการนี้โหดกว่า World Superbike กับ MotoGP แน่นอนนะฮะแต่จะต้องบอกเลยว่าคนที่จะแข่งรายการเหล่านี้เนี่ยอย่างน้อยๆก็คือต้องมีการฝึกฝนทักษะมาในระดับหนึ่งแล้วแล้วก็
ครับผม อืม ใช่ โอ้ผมว่าไม่ต้องระดับหนึ่งอะต้องเยอะเลยล่ะ
อืมต้องเยอะก็คือต้องเชี่ยวเชี่ยวชาญแล้วก็
ต้องเยอะเลยล่ะ อืม
ใจต้องได้ด้วยนะฮะแล้วก็
ใช่
หลายๆรายการเนี่ยคนที่มาแข่งนี่เหมือนว่าเตรียมใจไปแล้วด้วยว่าสมมติว่าถ้ามันเกิดเหตุสุดวิสัย
อืม ใช่ อืม
จนถึงแก่ชีวิตจริงๆเนี่ย
อืม
ก็ต้องยอมรับตรงนั้นให้ได้
เหมือนถ้าผมจำไม่ผิดอะ Isle of Man น่ะเขาจะมีให้เซ็นเอกสารก่อนแข่งนะว่าถ้าเสียชีวิตระหว่างการแข่ง
อืม อืม
เขาจะไม่มี ไม่ทำการฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อต้องมี
อืมต้องมีต้องมีนะ
ผมนึกว่าแบบเซ็นแบบมอบมรดกพินัยกรรมอะไรไม่ใช่ไม่ขนาดนั้นนะ
อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ขนาดนั้นคือแต่ว่าเขาก็จะมีแบบเอกสารยินยอมเออ
อ่ะ ยินยอมยินยอมก่อนเหมือนเราไปเล่นบันจี้จัมป์อย่างเงี้ยถ้าคุณเกิดหัวใจวายอะไรขึ้นมาทางเรามารับผิดชอบอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
อืม เออ ประมาณนั้นนะฮะ
นะครับแต่ว่าเพื่อนๆก็อ่าอย่าไปขี่อย่างนี้ในเมือง
เอออันตรายไปนะ
นะฮะ เพราะว่ายังมีเพื่อนร่วมทางคนอื่นอยู่นะฮะ
ใช่อย่างพวกนี้เขาแบบปิดแล้วก็รถวิ่งไปทางเดียวกันหมด
ถึงแม้ว่าจะขี่ในเมืองก็แล้วแต่แต่ว่าก็ยังโอเคปิดถนนให้รถวิ่งอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ
อืม อืม ไม่มีอะไรมาตัดผ่านไม่มีหมาไม่มีคนแก่ไม่มีไก่ไม่มีเด็กอะไรอย่างนี้นะอืม
ใช่ฮะ ถูกต้องแต่ชีวิตจริงทำอย่างนี้ไม่ได้นะเสี่ยงมากๆเลยนะครับ
ครับผม ครับผมโอเคสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณที่ผม จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการในเป็นทางการก็ผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งไว้ลงคลิปใหม่จะได้ไม่ลืมกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกผมสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge